สวัสดีพี่น้อง มาเก็บเห็ดอยู่ตีนภูกระสังนะพี่น้อง ภู แบบนี้แหละน้อยหนึ่งพี่น้อง พ่อกับแม่แล้วเก็บอยู่พู้น พ่อขึ้นไปเทิงบ่พ่อ มีขอนบ่อยู่เทิงฮะ อยู่จอมมันพุ่น
พูดบางบ่เนาะ
เออ ปกไว้อยู่ในรถนี่แหละ แต่สะออนเห็ดกับแก่เนาะ ขาวผุอยู่นำมันน่ะ มื้ออื่นก็พอไหลอยู่แล้ว มื้ออื่น เด้ไม้ปีดนี่เด้ ได้บ่นี่ เอา น้ำขึ้นรถเมื่อมันเต็มรถแล้ว บ่ต้องเน้นเห็ด เน้นไม้ปีดมื้อนี้
โอ้ย
ตุ้ม ตุ้มนี่หน่อย
<laughs>
เอารถจักรมามื้ออื่น
โอ้ย รถจักรก็ลำบาก ใช่ พวกมันขามชง
เฮ้ย เดี๋ยว
กูมากินแต่แถงถึง นี่นะเฮ้ย อู้ บานนี่ ตัวบานๆ เนี่ยนะเฮ้ย บานอ่อนนี่นะ น่ะเนาะ อู้ บุ้ง
พอดีเนาะ ทำเนาะ
โอ้ย ดูแต่ฮะ
เก็บเห็ด เอาหน้ากระตาก่อนฮะ จะเอาแง้ม มีดเห็นบ่หน่อย มีดเห็นบ่
ผมบ่เห็น เออ มีดอยู่รถพุ่น เอามา
เอามีดมานำ อย่ามามันตัวมันหยาบ ผู้สิปาดเอา
ลกเอารถเนี่ย
ลกดูแล้วเหรอ
อยู่กับแคมทางก็มีไฟเอาเว้ย
ก็กาย
ไฟฟ้าไว้เฮาได้นี่
เก็บซะ แปลมันใหม่
นี่ประหยัดกับตาเฮาอีกเลย
เก็บติ ค่อยสิไปฝึกก่อน กระสอบค่อยอยู่ไส ไปเอากระสอบก่อน
เหนียวเนาะ หากมันเนาะ
เหนียวติ
เออ
เบิ่ง เบิ่งมันหักเด้อ มันหนามันเด้อ
ลกง่ายๆ ไข่ได้เนาะ
โอ้ย นี่เด้ มันข้ามไปแล้วบ่เจ้า
แล้ว
โอ้ เฒ่าแล้วเด้อ
อีแม่ละฝากแห้งขามเฮ็ดไปเลยปะ ก็พิมพ์ทาง <laughs> เก็บเห็ดเด้อพี่น้อง เห็ดบดพี่น้อง อ่อนๆ หนึ่ง พอดีเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ เก็บมือเดียว นี่ผู้หน่อยพี่น้อง ผู้ไก่นี่
ไปอย่างเงี้ย
<laughs>
มาออกไป
นี่ต้องไปเลยไป จะมีบ่
พี่ ใส่ของถุง
เก็บเห็ดกันพี่น้องเอ้ย ยันบ่ทันเขา ยันบ่ทันขาย
เก็บแต่ขายกันละเด้
มาพี่น้อง เดี๋ยวหน่อยหนึ่ง ไป อ่าฮะ มาไปพอกับแม่ ไป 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 ไปบ้านใหม่ มาเห็ดพี่น้อง นี่ อีแม่อีดุม ได้ ได้ ลงขึ้นนี่แหละ บ่มีพี่น้องเอ้ย พอบ่แม่ อีพอหอดไสล่ะ ฮะ เห็นแล้วเก็บแต่ว่า โอ้ จังสิบ่ออกเลย ขอนนี่บ่ออกเลย โอ้ เด้ๆๆ เอา ออกอีสังอยู่นี่น้อยเดียว ออกอีสังอยู่นี่น้อยเดียว เสียดายเว้ยตัวนี้ กะละเบิด โอ้ย อีแม่เราบ่เอา เห็ดกะละ สั่นไหนตื่มกันเด้เนาะ แก่เบิด เขียนก่อน แม่ ขานไก่แท้ หาขึ้นไปเทิงภูคือเก่าอีกแหละพี่น้องเอ้ย สิหาลัดไปหาอีแม่ก่อน หลาย หกหลาย เขาตัดไว้ป่ะ เฮ้ย กระตูบนอนมาตัดใหม่เลย เดี๋ยวนี้คือว่าบ่เอา แบกเมือซะก่อน เห็นบ่พ่อ เป็นหยังมีแต่ไม้เปียสนัด เดี๋ยวเดี๋ยวเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว มันเกิดน้ำหากมัน เกิดน้ำหากมันพี่น้อง มีเห็ดป่ะ หายไปแล้วพี่น้อง เก็บเห็ดกันนะพี่น้องเด้อ พอจมเมื่อยเลย เมื่อยเมื่อยเมื่อยพอแล้วว่ะข้าวเช้าก็ต้องกินแล้วพี่น้อง8 โมงปลายนะ ดอกนี้นะ อื่นมาใหม่อีกเลย ดอกน้อยปลาหมึก นี่งามไก่เติบจะเห็นเห็ด เก็บเห็ดต่อพี่น้อง สบายดี สวัสดีพี่น้อง นี่บ่าวลาวมาเก็บเห็ดบดพี่น้อง มากับพ่อกับแม่พี่น้อง อยู่ตีนภูตอนนี้เนาะ หาเห็ดพี่น้องไป
ไอ้พ่อยังบ่มันแต่
ตัวนี้ของข่อยอันแม่
พ่อมัน
ตัวนี้ของข่อยอีของอีพ่อใช่ของอีแม่อีใช่บ่มี ของอีแม่บ่มี
พี่มาใส่แยงคือบ่บ่งามเลย
เทลงถาดหันปาดปาดเท อันกระถาด
แค่กระลงงามกว่า
น้อย ข่อยเตะเรื่อยอยู่ว่า บ่นอนอีพ่อสนั่นเลย เบิ่งเอาเด้อ
จำนี้ที่พอดีแกง
ผู้ดีเบิดนี่แหล้ว ปู
เพิ่นคือเขามาบ่
ซื้อแล้วบ่หม้อหุงข้าวหั่น
มันก็สิหามัน
ซื้อแล้วบ่หม้อหุงข้าว
กินมื้อเอาไปขายก่อน
เขา
คือว่าสิไปซื้อหม้อ
มันจะไป
ใส่ 10,000 ลงมาเนี่ย
จะไป
ซื้อลองหัวไป
มันบอก
มันมีหมอใส่บ่มี
โอ้ ตัวนี้แกมแก
ตัวแกเอาออก
มันพอไปก็ว่าเขาสิไปซื้อ
นี่แหละพี่น้องเอ้ย เห็ด
ชุบ
บ่ทันออก บ่ทันขึ้นนี่หว่า
เอาหลายเหรอ เฮ็ดหยังเขียว เขาก็บ่เอา
ข่อยบ่เอาคือกัน
ยังอ่อน
มีบ่
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋